สวัสดีค่ะ สาวภูไทยสะใภ้อเมริกาค่ะ ขณะนี้เวลาประมาณเอ่อ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แดดมาก มาดูพ่อใหญ่รดน้ำต้นไม้ค่ะ มาดูพ่อใหญ่รดน้ำผัก Hello darling.
I can't hear you. I have earplugs.
Okay.
Ooh, they look dry.
Yeah. รดน้ำผักเสร็จแกก็จะไปตัดหญ้านะคะ มาดูผักที่ปลูกไว้ อืม หวังว่าจะรอด เดี๋ยวจะไปพาไปดูต้นหน้าบ้าน รสชาติมันจะคล้ายๆเอ่อ มะขามป้อมค่ะ จะพาไปดู อันนี้หน้าบ้านนะคะ แดดมาก ร้อน เวลาอยากกินของเปรี้ยวมาเก็บเลยค่ะ ต้นมันคล้ายๆพุทราค่ะ แต่ว่ารสชาติมันเหมือนมะขามป้อมมากเลย ไหนเนาะ นี่ค่ะ นี่ รสชาติคล้ายมะขามป้อมมากเลย เดี๋ยวถามแฟนอีกครั้งหนึ่งว่ามันคือลูกอะไร รสชาติคล้ายมะขามป้อม พอกินแก้ขัดได้ค่ะ ของเปรี้ยว อุ้ยลูกนี้มันลูกใหญ่แต่มันอยู่ นั่น แต่มันอยู่สูงมากเลย ให้เราก็เกิดมา เตี้ยเนาะ อืม จะเอาได้ไหม เอาได้ไหม ได้ไหม แป๊บนึง ได้แล้วค่ะสี่ลูก เอาไปกิน กับเกลือ จะไปดูพ่อใหญ่ตัดหญ้าก่อนนะคะ นี่ นะคะ ถึงทรายเลยค่ะ จะตัดบ่อยมากค่ะ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นขึ้นเร็วมาก บ้านจะไม่มีรั้วนะคะ ถ้าบ้านไหนมีรั้วคือเขามีเขามีสุนัขมีหมาที่เขาเลี้ยง ค่ะ ไปกินมะขามป้อมฝรั่งค่ะ แดดค่ะ แดดมากเลย วันนี้นึ่งข้าวค่ะ นึ่งข้าวเหนียว กับทำลาบไก่ กับต้มไก่ค่ะ แฮ่ นี่ มะขามป้อมฝรั่ง กำลังจะนึ่งข้าวค่ะ แล้วก็ทำลาบไก่ อาหารค่ำให้พ่อใหญ่วันนี้นะคะ